เจ้าของบ้านบอกว่าคนขับรถกระบะฮะ ขับชนต้นปาล์มฮะแล้วหักถึงสามต้นด้วยกันนะก่อนสุดท้ายเนี่ยจะซิ่งรถหนีแบบนี้ครับนี่เลยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีครับกล้องวงจรปิดก็จับภาพรถกระบะสีบรอนซ์คันนี้เนี่ยแหละครับขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็เสียหลักพุ่งชนต้นปาล์มหน้าบ้านหลังหนึ่งครับที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มันเร็วมากนะแต่มันหักโค่นไปถึงสามต้นด้วยกันครับก่อนที่คนขับรถนี่ขับอย่างเร็วเลยแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยครับหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับพอเจ้าของบ้านเข้ามาตรวจสอบก็เจอร่องรอยการชนต้นปาล์มได้รับความเสียหายแล้วบนพื้นคุณผู้ชมฮะพอชนเนี่ยมันมีชิ้นส่วนอะไหล่กระบะเนี่ยตกอยู่กระจัดกระจายปนอยู่กับซากต้นปาล์มแล้วก็มีสายไฟแรงสูงสายสื่อสารเนี่ยถูกเกี่ยวขาดห้อยระโยงระยางด้วยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะชื่อว่าคุณปทุมมาศเสียงเลิศบอกว่าขณะที่ออกไปทำธุระนอกบ้านเพื่อนบ้านโทรศัพท์มาบอกบอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้ข้างบ้านก็เลยรีบกลับมาดูแต่ปรากฏไม่ต้องเอาข้างบ้านนะเอาบ้านตัวเองก่อนปรากฏต้นปาล์มที่ปลูกเอาไว้เนี่ยล้มระเนระนาดเลยแล้วมีเศษชิ้นส่วนของกระบะด้วยแต่ว่าคู่กรณีเนี่ยไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วครับ แต่บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เลยเจอว่ามีรถกระบะเนี่ยขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็เสียหลักพุ่งชนเนี่ยแหละครับ
ใจอะค่ะเขาน่าจะมีความรับผิดชอบสักหน่อยนึงลงมาดูลงมามาอะไร ถ้าเผื่อมีเด็กมีเล็กอยู่ถนนน่ะตายเลย อย่างนี้ไม่ได้ต้องต้อง เด็ดสันดานพวกนี้ค่ะ
ครับปกติแล้วในซอยนี้เขาต้องขับช้าๆใช่ไหม
ค่ะธรรมดาคนอื่นเขาก็ขับช้ากันเพราะว่ามันเป็นถนนลูกรังฝุ่นมันเยอะด้วย
อ่ะละครับเจ้าของเองเขาบอกว่าเนี่ยก็ต้นปาล์มมันเสียหายไปสามต้นก็ต้องไปแจ้งความครับตำรวจสภ.บางละมุงรับแจ้งความแล้วนะครับเพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายรายนี้นะฮะคนขับกระบะมาดำเนินคดีแล้วก็รับผิดชอบค่าเสียหายยังไม่เรียกคนร้ายแล้วกันคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นคนที่เขาชนนะครับเพราะเจ้าของบ้านบอกเนี่ยเขาปลูกไว้อะเนี่ยต้นไม้เขาเสียหายเลยแบบนี้นะครับ